เพื่อนทุกคนที่เข้ามาในเพจของแม่เมย์นะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำมันตับปลาค่ะอ่าน้ำมันตับปลาที่แม่เมย์ทานเป็นประจำนะคะ ก็ซื้อจากแอป youpik มานะคะ ทุกคนจะมารีวิวให้ทุกคนเห็นว่าแม่เมย์ซื้อจากแอป youpik มาแล้วก็ทานจริง ๆนะคะ และที่สำคัญคือทำไมถึงซื้อจากแอป youpik นะคะ เพราะว่าในแอป youpik ค่ะ สินค้าจะราคาถูก และที่สำคัญแม่เมย์ได้เงินคืนเนี่ยก็ซื้อกินซื้อใช้ของแม่เมย์เองด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าวันนี้เพื่อนๆมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะไปซื้อสินค้าแอป youpik ค่ะ ดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะคะ ทุกคนใส่รหัสคำเชิญของแม่เมย์ไปหนึ่งสี่เก้าหนึ่งแล้วทุกคนไปช็อปสินค้าราคาถูกคุ้มค่าแบบนี้ค่ะ มาทานมาซื้อมาใช้มาทานได้เลยนะคะ ทุกคนมีสินค้าล้านกว่ารายการนะคะ และที่สำคัญคือแอป youpik เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่เราซื้อช็อปแชร์แล้วเราได้เงินคืน แต่เพื่อนๆต้องไปอัปเกรดตัวเองเป็น Youpiker กันนะคะ โดยการซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะทุกคน ง่ายมากๆ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเพื่อนช็อปครั้งต่อไปค่ะ เพื่อนจะได้เงินคืนจากการช็อปเอง แล้วก็การแชร์บอกต่อด้วยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะทานให้ดูว่าซื้อมาจาก youpik แล้วทานจริงๆนะคะ อันนี้ซื้อยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อจากข้างนอกอาจจะราคาแพงกว่าซื้อจากในแอป youpik นะคะ บอกตรงๆเลย love love แอป youpik ค่ะ เดี๋ยวทานให้ดูนะคะทุกคนเรียบร้อยค่ะ ทานแบบนี้ทุกวันนะคะ รักตัวเองนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ ไปหาช็อปกันได้เลยค่ะ ดาวน์โหลด youpik ฟรีนะคะ แล้วก็ไปแชร์ไปบอกต่อ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ